สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล มืดบ่ เดี๋ยว อันนี้ตั้งกล้องอยู่ตรงหน้าต่าง หน้าต่างของครัวพี่น้อง ตรงหน้าต่างของครัวแสงมันสะท้อน โอเค ปิด ปิดหน้าต่างก่อนก็ได้ ไปในเมืองมาค่ะ เพิ่งกลับมาฮอดบ้าน จัดแต่งทรงผมก่อนสักหน่อย ย่านบ่งาม <laughs> พี่น้องจะมาให้เบิ่งของไทยที่ไปซื้อมาจากร้านไทย ตอนแรกว่าจะไปซื้อกระติบข้าวเหนียวนำแม่นบ่พี่น้องเอ้ย ตอนจะออกไปก่อนออกไปจากบ้านนี่ ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะไปซื้อกระติบข้าวเหนียว จะไปเอากระติบข้าวเหนียวให้ได้พอไปถึงบ้านแล้วพอพอไปถึงร้านแล้วพี่น้องทำใจบ่ได้พี่น้องคิดแล้วคิดอีกเฮ็ดใจซื้อบ่ได้ มันแพงพี่น้องค่ะ กระติบข้าวเหนียวน่ะ ซื้อคันว่าจะซื้ออันกระติบกระติบน้อยเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเก้าโคนกระติบน้อยๆน้อยอีหลีกระติบน้อยเจ็ดสิบเก้าโคนคันว่า คันว่าซื้ออัน อิหยังล่ะคันว่าซื้อกระติบน้อยมา หนูหนูเฮาหนูหนูก็จะหุง นึ่งข้าวเหนียวได้ประมาณกระบอกกระบอกหนึ่งเนี่ยกระบอกน้อยเพราะปกติที่หนูหุงข้าวเหนียวอ่ะนึ่งข้าวเหนียวทุกทุกเทื่อหนูจะ นึ่งสองกระป๋องเนี่ยกำลังพอกิน แต่คันว่านึ่งสองกระป๋องอ่ะกระติบนั่นนะมันน้อยใส่บ่พอแน่นอน แต่คันว่าจะเอากระติบใหญ่ใหญ่กว่านั้นสักหน่อยนึงก็ พี่น้องตัดสินใจซื้อบ่ได้ค่ะ ก็เลยเออซ่างมันเถาะเดี๋ยวค่อยซื้อรอบหน้าแล้วจะมาให้มาให้เบิ่งของไทยที่ไปซื้อมามื้อนี้น้ำปลา น้ำปลานี่ยี่สิบห้าโคนพี่น้องไปซื้อร้านเอเชียร้านแรกที่หนูที่หนูเข้าแต่พอไปแต่พอไปเจอร้านเอเชียร้านใหญ่พี่น้องเอ้ยสิบเจ็ดโคน บอก โอ้ย ร้านเอเชียร้านใหญ่สิบเจ็ดโคนแต่อันเนี่ยยี่สิบห้าโคน แล้วก็น้ำจิ้มไก่ที่ว่าให้เบิ่งน่ะนะคะยี่สิบห้าโคนอันน้อย ที่ซื้ออันน้อยมาเพราะว่าจะเอาน้ำจิ้มบ๊วยมาลองมาลองกินเบิ่งกับปอเปี๊ยะค่ะ ก็เลยได้มาขวดน้อยสองขวด น้ำปลาร้านี่เห็นบ่น้ำปลาร้าหนูจะกินพันท้าย มันบ่คาว แล้วก็เส้นขนมจีนได้มาสองแพ็ค แพ็คละสิบแปดโคนเส้นขนมจีนตราเวียดนามพี่น้อง จะซื้อซื้อแต่ยี่ห้อเนี่ยกินมันแซ่บ ค่ะ แล้วก็วุ้นเส้น วุ้นเส้นเนี่ยยี่สิบโคน วุ้นเส้นเนาะค่ะซื้อเป็นแพ็คจั่งซี้มาเลย แล้วก็ได้ผงอันนี้มาพี่น้องจิ้มแจ่วรสเผ็ด จิ้มแจ่วรสเผ็ด เผ็ดมากว่าซั้นก็เลยเอามาลองกินเบิ่งแล้วก็ผงแหนม ตกปลาได้หลายก็จะเอามาเฮ็ดแหนมปลากินน่ะนะพี่น้องคะผงแหนมเนาะ แล้วก็พริก พริกได้มาสามแพ็คแพ็คละสิบเจ็ดโคนเห็นบ่พริกสดพริกแดง เอามาแช่ฟรีซเอาไว้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาแพ็คแพ็คหนึ่งจะปั่นใส่น้ำส้มก๋วยเตี๋ยว เพราะว่ามื้อนี้สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินพี่น้องก็ได้ผักผักบุ้งมานี่เห็นบ่ผักบุ้งนี่สามสิบห้าโคน แล้วก็ถั่วงอกยี่สิบสองโคน ถั่วงอกค่ะ แล้วก็ radish แรดิชนี่ยี่สิบห้าโครน อันที่ปลูก ปลูกไว้ก็มีอยู่แรดิชนะแต่ว่ามันยังบ่ทันใหญ่ <laughs> ค่ะพี่น้องนี่แหละของไทยเบิดไปสามร้อยกว่าโครนพี่น้อง คักบ่ เบิดไปสามร้อยเกือบสี่ร้อยโครนเนี่ยของแค่เนี่ยของแค่กี่อย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอย่าง สิบสองอย่าง เกือบสี่ร้อยโครนพี่น้อง จ้างมันเถอะค่ะแล้วเดี๋ยวอีน่าจะมี อันนี้ซื้อไว้แต่โดนแล้วเอาออกจากช่องฟรีซเนื้อหมูเดี๋ยวจะมาเฮ็ดลูกชิ้นหมูกินลูกชิ้นกับก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเพราะว่าอีนางมีผงมีผงก๋วยเตี๋ยวอยู่ นี่ เป็นผงก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเห็นบ่ ซื้อมาจากร้านไทยรอบที่แล้วพูนนะพี่น้อง ซองหนึ่งเฮ็ดได้หลายอยู่แต่ว่าอันนี้อีนางสิบ่เฮ็ดเบิดดอกเฮ็ดแค่เฮ็ดแค่กิน สองมื้อสามมื้อจั่งซี้นะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของเข้าที่ก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาเฮ็ดลูกชิ้นกัน มื้อนี้จะพาพี่ๆน้องๆมากินก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกลูกชิ้นเฮ็ดเอง อืมเลิศทะแม่นแตนเลยพี่น้องมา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 กินกัน มืดบ่น้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เปิดไฟใส่แสงไอ้หน้าต่างเอาค่ะ มานั่งอยู่เทิงนี่โต๊ะโต๊ะกับกล่องมันบ่มันบ่ได้มุมพี่น้อง มาพาพี่น้องพี่น้องๆมากินก๋วยเตี๋ยวบัดเทนี่โอ้ยคือตั้งสูงเถอะวะ มันสิซิดใส่ตาบ่เด้เนี่ย พี่น้องคันบ่ตั้งสูงมันก็สิบ่เห็นน่ะนะโอ้ สิบ่เห็นก๋วยเตี๋ยวหนูนะนี่พี่น้องก๋วยเตี๋ยว โดนเราได้บ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ มื้อนี้ไปร้านไทยไปถือโอกาสไปซื้อผักบุ้งกับเอ่อ ถั่วงอก กินก๋วยเตี๋ยวมันต้องปรุงเนาะ บ่ปรุงมันก็บ่แซ่บ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นน้ำซุปอ่าสำเร็จรูปพี่น้องซื้อนะซื้อน้ำซุปแบบ เครื่องหยังวะ ผงผงก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะ อันนี้กระเทียมเจียวนี่เจียวไว้แต่โดนแล้วเด้นี่เราถิ่มไว้ในห้องนี่เลยเอาขึ้นมากิน ในเทิงห้องแต่งตัวแล้วก็ลืม <laughs> โดนแล้วเนี่ย สร้างมันถอยยังกินได้คือเก่านั่นล่ะ ได้ปะเนาะ เอาลืมเอาน้ำตาลขึ้นมา โอ้ น้ำส้ม เออ งาขัวมึงเอ้ยเปิดยากแต่ฝาแบบนี้เปิดยากยากเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เอกระป๋องที่มันเป็นฝาปิดแบบนี้เปิดยากยากเด้ น้ำส้ม น้ำส้มนี่ใส่ของฝรั่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผสมน้ำเอา กินก๋วยเตี๋ยวนี่จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหรือมาม่านี่ขาดบ่ได้คือพริกผงพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมันมันก็บ่ได้เข้มข้นคือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกคือที่เขาขาย อยู่บ้านเฮาดอกค่ะเพราะว่านั่นเขาใส่เลือดเนาะอันนี้มันเป็นแค่ผงแบบว่าผงสำเร็จมาซื่อๆ สิใส่ตับนำอยู่พี่น้องแต่ว่าขี้คร้านละลายตับตับหมูนะ มันอยู่ใน ช่องฟรีซ โอ้ยน้ำลายแตก เห็นหน้าหนูสัตว์บ่ เห็นอาหารสัตว์บ่ พี่น้องค่ะ ปาด เส้นเล็กซื้อมา จากร้านไทยนั่นล่ะโอ้ยหิวข้าวพี่น้องสามีกินแล้วมื้อนี้หลานมาอยู่นำ บ่ได้รสชาติเลย น้ำปลานี่ก็ มันยังบ่ทันเบิดอายุหรอกเด้น้ำปลานี่แต่ว่ามันเป็นเป็นตะกอนขี้เกลือไหมจักเป็นอีหยังดู น้ำปลาทิพรส ก็จะกินให้มันเบิดก่อน อืมพริกผงนี่ก็จะเบิดแล้ว พริกผงซื้ออยู่ร้านไทยมันบ่แซ่บแม่พี่น้องอยู่ร้านไทยร้านเอเชียนะมันบ่คือที่เอามาจากเมืองไทยนำ คือสิได้สั่งพริกผงเขากินหรอวะนี่นะมันบ่แซ่บแหม มันบ่เผ็ด มากินกัน ลูกชิ้นหมูเฮ็ดเองเนี่ยเฮ็ดใหม่ๆเลย เฮ็ดลูกชิ้นได้บ่เด้งคือคือของคนอื่นเข้ามา มาเด้อ เข้ามาใกล้ๆ มาเด้อแซ่บๆ ส่งสีมือจักหน่อย หรือจะไปเปิดไฟดิพี่น้องเดี๋ยวไปเปิดไฟก่อน <laughs> เปิดไฟแล้วบ่ต่างกัน มาเด้อ อืม เส้นเหมือนๆดีจังเลย แซ่บ อ่า สัตว์ถ้วยบักใหญ่เลยพี่น้อง ผักบุ้งนานๆซื้อมากินที อิ่ม <laughs> อุปกรณ์ข่อยพี่น้อง คันบ่วางจั่งซี้มันก็บ่ได้มุม โอ้โอ้โอ้ อืม กินน้ำส้มสายชูฝรั่งเสียวแขวเลยว่ะ ฮ่า อืม แล้วแหละค่ะกับข้าวมื้อนี้หอบขึ้นมาแล้วก็หอบลงพี่น้อง หอบขึ้นหอบลง ค่ะคลิปนี้ก็เนี่ยค่ะ ไปร้านไทยไปซื้อแนวมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินพี่น้องค่ะ จบแล้วกับข้าวมื้อนี้ เส้นสดวันนี้ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งแล้วค่ะ ทุ่มครึ่งแล้วเบิ่งอากาศข้างนอก ทุ่มครึ่งอากาศข้างนอกปันว่าห้าโมงหกโมงแลง ค่ะค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะสาวไทยก็พามากินก๋วยเตี๋ยวอ่างนะคะเนาะบ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยว อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเอาเองนะคะเนาะ แล้วไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย